ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ผู้มี ปัญญาญาณทั้งหลาย ขอเจริญพร ผู้มีบุญญาติโยมผู้ติดตามรายการธรรมะรับอรุณ วันนี้เป็นวันดี วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งก็คือ ใน ชีวิตของอาตมาพระอธิการรณชัย รนันชโย เจ้าวาดวัดธรรมวิเชียร ก็ เป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย แล้วก็ โดย หลวงพ่อธรรมชโยผู้เป็นครูบาอาจารย์ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราเราศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ ก็เรียกว่าเป็นวันธรรมชัย วันธรรมชัยก็คือวัน ที่เขาได้นำ ฉายาของหลวงพ่อธรรมชโย นะ ชัยบูรณ์หลวงพ่อท่านเดิมท่านชื่อชัยบูรณ์ธรรมชโย นะก็เลย หมายเอาวันนี้ ว่าเป็นวันแห่งผู้ชนะโดยธรรม ธรรมชโยแปลว่าผู้ชนะโดยธรรม ก็เป็นปีที่ห้าสิบเจ็ดแล้วจะว่าไปแล้วก็เท่ากับอายุของอาตมานี่แหละ เออห้าสิบเจ็ดปี ถึงพร้อมวันแล้ววันนี้เป็นวันคล้ายที่วันที่หลวงพ่อธรรมชโยผู้นำนักสร้างบารมี แล้วก็ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ วันนี้ที่ต้องพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าวัดเราเนี่ยก็เป็นวัดที่ มีโครงการบวชพระทุกเดือนนะสร้างศาสนทายาทสร้างคน ดีสร้างพระแท้สร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระแท้สร้างคนให้เป็นคนดี ก็ได้มโนปณิธานหรือความตั้งใจอุดมการณ์จาก หลวงพ่อท่านนั่นแหละนะหลวงพ่อธรรมชโยนั่นแหละ วันที่ท่านบวชในร่มกาสาวพัสตร์ที่ท่าน ที่วัดปากน้ำนะหลวงพ่อนี่บวชที่โบสถ์วัดปากน้ำโดยมีท่านสมเด็จช่วงนั่นแหละช่วงนั้นท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อก็อธิษฐานจิตเด็ดเดี่ยวมั่นคง ว่าจะบวชตลอดชีวิตหรือบวชอุทิศชีวิต แด่พระพุทธศาสนาณพระอุโบสถวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อก็เปี่ยมด้วยคุณธรรมแห่งอาจารย์ ถึงพร้อมด้วยโพธิสัตว์จริยา มีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมุ่งทำรงพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ชี้นำวิธีการปฏิบัติธรรม เพื่อให้การเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ไม่มีสิ่งใดยิ่งกว่า อย่างที่วัดธรรมวิเชียรตอนทำวัดก่อนทำวัดก็จะบอกว่า พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้น ขอเรียนเชิญ ทุกท่านพึงตั้งใจสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเนี่ยที่เราทำกันมาเป็นประจำทุกๆวันนะ แล้วก็ได้ตามระลึกนึกถึงวันธรรมชัยนี้แล้ว ขอถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกกันสูงสุดขอสักการะบูชาด้วยธรรมปฏิทีปแห่งแก้วทั้งหลาย ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยและอานุภาพแห่งบุญของ ศิษยานุศิษย์หรือของหลวงพระลูกพระลูกเณร ทั้งหลายของหลวงพ่อจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากทุก โรคาพยาธิมีความสุขในธรรมและขอให้หลวงพ่อได้เป็นที่พึ่งของศิษยานุศิษย์ทั้งหลายตลอดกาลนาน ในทุกเมื่อในทุกสถานในการทุกเมื่อ นี่คือ เริ่มต้นนะด้วย โอกาสในการที่จะได้ มุทิตา กราบอนุโมทนาในความ ตั้งใจในการที่หลวงพ่อได้ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนามายาวนาน แล้วก็ ในวาระอันใกล้นี้นะในช่วงเทศกาลเรียกว่ามหากาลทานกฐินเนี่ย ท่านก็มีเจตนารมณ์ที่จะถวาย กฐิน สามหมื่นวัดนะ สามหมื่นวัด ซึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ เรียกว่า อบรมบ่มแล้วก็ หา ค้นหาวัดนะค้นหาความ พร้อมนะของแต่ละวัดนะที่มีพระภิกษุจำพรรษาเนี่ย ในห้ารูปนะมี จำนวนห้ารูปเนี่ยในแต่ละวัด ในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย วัดไหนที่ครบห้ารูปเนี่ยก็จะได้ สิทธิพิเศษในการได้รับกฐิน กฐินธรรมชัยเนี่ยแหละกฐินหลวงพ่อนี่แหละที่ท่านจะได้ถวายไปที่วัดต่างๆให้ศิษยานุศิษย์เป็นตัวแทนของท่าน นี่ก็เป็นเรื่องที่ น่าศึกษาเหมือนกันนะว่า ถ้าการที่เราได้ส่งเสริม ส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนพระภิกษุซึ่ง จะว่าไปแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ เป็นเป้าต่างๆนะในสื่อในอะไรต่างๆ ก็ยังมีคนบอกว่าพระเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ เราก็แค่ต้องฟังหูไว้หูนะเราต้องฟังแบบมีหลักมีหลักในการพิจารณา ใช้หลักก็อย่าไปเชื่อหมดนะแล้วก็ ใน ในฐานะที่เป็นตัวพระเองด้วยนะแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อด้วยเนี่ย ก็ ก็ไม่ได้หวั่นไหวตรงนั้นนะก็ถือว่า เป็นหน้าที่หรือเป็น มันเป็นเรื่องของกรรมใครกรรมท่านนะใครทำอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นอันนี้ผลของกรรม แต่ในเรื่องของภาพใหญ่หมู่สงฆ์ก็เราก็ปฏิบัติตามกิจวัตร หรือตามที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้วางไว้เป็น พระวินัยเป็นสิกขาบทนะที่พวกเราพระทั้งหลายก็จะได้ นำพาปฏิบัติ ตามกำลังบุญกำลังบารมีของแต่ละท่านซึ่งมันมีอยู่แล้ว อันนี้การที่เราจะ อยู่เป็นพระได้อย่าง มั่นคงหรือ ไม่มีสิ่งใดหรือมาสิ่งใดมากระทบแต่เราก็ไม่สะเทือนอะไรเงี้ยมันต้องมีหลักการ ขออภัย มันก็ต้องมีหลักการในการหลักการในการปฏิบัติตนนะ อย่างที่โอวาทหลวงพ่อครูไม่ใหญ่หรือหลวงพ่อธรรมชโยท่านก็บอกว่า หากบุคคลใดไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เราต้องรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะเกิดมาเพื่ออะไร หรือเกิดมาจากไหน มาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต เป็นพระก็มีเป้าหมายในการบวช ถ้าเป็นโยมก็มีเป้าหมายในการ มีชีวิตอยู่ในแต่ละวัน อะไรที่จะเข้าถึงเป้าหมายนั้นได้ และวิธีการใดบุคคลนั้นถือว่า ถ้าผู้ใดไม่มีเป้าหมาย และจะเข้าถึงและ แล้วไม่รู้ว่าบวชมาทำไมหรือหรือว่ามีชีวิตที่อยู่ทำไมในวันในในแต่ละวันเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นผู้มีความประมาทนะ อันนี้อันนี้อันนี้ ความหมายของท่านนะที่ท่านให้โอวาทไว้ บุคคลถ้าถือว่าไม่มีเป้าหมายชีวิตไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิต แล้วจะอยู่ไปทำไมเนี่ยทำไปทำไมวันแต่ละวันเนี่ยมันก็เป็นชีวิตที่เลื่อนลอยชีวิตที่เหมือนประดุจ เหมือนจอกแหนหรือ พวกสวะหรืออะไรต่างๆที่มันลอยตามน้ำไปเนี่ยมันก็ไม่มีเป้าหมายอะไรมันไปเรื่อยๆของมัน แล้วก็ หากว่าเราปรารถนาที่จะดำรงตนอย่างปลอดภัยใน ภัยทั้งหลายในวัฏสงสาร เราจำเป็นจะต้อง เป็นผู้ที่ไม่ประมาท ในการสั่งสมบุญบารมีและยึดพระรัตนตรัยเป็นสรณะ อันนี้คำท่านนะอ่านี่คือโอวาทเอาโอวาทท่านมาเหมือน เอามาตอกย้ำ มาทบทวน ทบทวน มันตึกระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลา และทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่านให้ได้เพื่อจะได้นำความรู้ที่เกิดจากการเข้าถึงพระรัตนตรัย อันนี้ความหมายนี่ก็คือการปฏิบัตินั่นแหละปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ให้เข้าถึงองค์พระภายในให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในพอเข้าถึงเนี่ยก็จะก็จะไปรู้ไปเห็น แล้วก็จะรู้ว่าต้องทำอย่างไร อันนี้ ท่านเอาการปฏิบัติว่ากันเลยนะ แล้วคุยกับคนไม่ปฏิบัตินี่ก็คุยกันยากนะ เพราะคนมันมองคนละมุม ไม่มีอะไรผิดหรอกแต่มันมองคนละมุม คนคนปฏิบัติกับคนไม่ปฏิบัติจะมองคนละมุม เออก็จะรู้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้ อ๋อมันมันเห็นมันรู้ด้วยตัวเองแล้วอ่า ว่าเป็นนี่ธรรมะพุทธเจ้าบอกว่าให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง พระพุทธศาสนาก็ดีอย่างนะเป็นเรื่องของการมาลงมือปฏิบัติเลย นะที่ วัดนี่ก็มี พระมาบวชบวชโครงการบวชพระทุกเดือนเนี่ยก็มา แรกก็จะอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าจะโอ้ผมจะบวชตลอดชีวิตโอ้บอกอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดใจเย็นๆใจเย็นๆปฏิบัติดูก่อน ลองบวชดูก่อนยี่สิบเอ็ดวันก่อนยี่สิบเอ็ดวันก็คือ เราบวช ฝึกนิสัยเรานะฝึกไอ้ซ้ำๆซ้ำๆนี่ยี่สิบเอ็ดวันฝึกทำซ้ำคือบวช ทำกิจวัตรนะเช้าอะไรบินเช้าทำหมดมนต์ทำวัดบิณฑบาตฝาดลานวัดปฏิบัติทำความสะอาดดูแลเสนาสนะ ดูแลอุปถาก ครูบาอาจารย์ สวนฝ่ายในธรรมท่องมนต์สวดมนต์ โอ้แค่นี้ก็หมดวันแล้วนะโยมไม่ไม่ทันด้วยนะไม่ไม่ไม่พอด้วยนะ เนี่ยไหนจะเรียนนักธรรมอีกนะไหนจะต้อง เนี่ย ตัว ของเจ้าวาดเองนี่ นะไปเรียนต่อเสร็จ ไหน กลับมาวัดนี่ เรื่องบริหารวัดนะดูแลเสนาสนะมันจะ สกปรกไหมอะไรไหม นำทำกิจวัตรนะสอนนักธรรม ดีว่าได้พระอาจารย์สกุลมาช่วยในการ ทำงานร่วมกันเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส อาจารย์สกุลประสาทนีโยเป็นเพื่อนกัน ก็ได้มาช่วยแบ่งเบาภาระ เมื่อวานนี้ก็ไป โรงเรียนไปตามโรงเรียนไป เรียกว่า สอน ครูสอนศีลธรรมเนี่ยนะก็โรงเรียนเชียงดาววิทยาคมเนี่ยเขาก็มีนักเรียนเป็นพันเลยนะพันสองพันลูกไอ้สองพันคนเนี่ย เราก็ค่อยไปเอาใช้เวลาสักชั่วโมงนึงอ่าวันวันทุกวันอังคาร แล้วก็โรงเรียนรอบๆอีกเนี่ยก็ ก็ไม่ได้มีใครใช้หรอกแต่ก็อยากจะไป เห็นถึงว่าต่อไม่เด็ก สมัยนี้เนี่ยโอ้โหเด็ก Gen Z Gen Y Gen Z เนี่ย มันอยู่กับสื่อรับสื่อ รับสื่อด้านเดียวเนี่ยบางที การวิเคราะห์พิจารณาก็ไม่มีนะเราก็เลยเป็นพระเนี่ยก็ไป ให้ โอกาสในการที่จะได้ ให้เขาได้มี มีภูมิต้านทานมั่งนะรู้จักคิดรู้จักนั่งสมาธิมั่งปฏิบัติ สวดมนต์มั่ง แล้วก็ วัฒนธรรมชาวพุทธ ง่ายๆพูดกับพระยังไง ลุกนั่งกราบไหว้พระยังไงกราบพระยังไงกราบ แบบ สติปัฏฐานสี่กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ กราบแบบอัสดางคประดิษฐ์ <laughs> เนี่ยมันก็มี สิ่งที่ต้องศึกษาการวางตัวการพูดการลุกการนั่งการเดินการยืนการพูด การปฏิบัติตนกับครูบาอาจารย์ยังไงกับครูอาจารย์ยังไงที่สอนกับพ่อแม่ยังไงเนี่ยความกตัญญู เดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยนะพูด คำเถียงคำหนึ่ง แล้วก็เราสอนนี่นะ ถ้าเราไม่แน่นจริง เขาก็มีอะไรนะ เอ ไอ แล้วตอนนี้ เอ ไอ มันมาเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันแล้ว เอ ไอ แล้วก็ เนี่ยคือสิ่งที่พวกเราทั้งหลายจะต้องช่วยกัน ช่วยกันอย่าง อย่างทุกฝ่ายบ้านวัดโรงเรียนเนี่ย อาตมาก็ไม่ได้ไปคิดอะไรละคิดว่าเออเรามาอยู่ตรงนี้ละนะอำเภอเชียงดาว เป็นอำเภอที่มีเผ่านะมีชนเผ่าเนี่ยมี ชนเผ่า แล้วก็ เป็นอำเภอที่อยู่เรียกว่าประจันตคามอยู่ในเขตชายแดนนะ ก็มี ชนเผ่าชนที่อยู่บน บนดอยบนอะไรต่างๆก็ตอนนี้ก็ได้ไปทำ หน้าที่ในการไปเผยแผ่ไป แนะไปนำไปทำให้ดูไปสอน เยาวชน เด็กชนเผ่า ก็ทำมาต้องตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ หกปีละ หก หกปีนะหมายถึงตั้งแต่เริ่มมาแต่วัดน่ะอยู่เป็นเจ้าวาดนี่สี่ปี ก็ได้ทำสิ่งนี้มาตลอดนะไม่ได้ต้องมีใครมาบอก ทำด้วยจิต คิดนะเหมือนโดยมโนวิธานไกกับที่หลวงพ่อท่านได้แนะได้นำได้สอนได้อบรมบ่มเพาะเนี่ยเราเราก็เหมือนนะตอบแทนคุณท่านด้วยบูชาธรรมคุณท่านด้วย อย่างเช่น <coughs> ที่ว่าที่พูดเมื่อกี้ก็คือกฐิน สามหมื่นวัดที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลกฐินเนี่ย ก็ก็จะมีการอบรมอุบาสิกา ที่จะ เป็นผู้เหมือนเป็นผู้สื่อสารในการสื่อสารไปสู่วัดต่างๆวัดต่างๆก็จะได้มีเจ้าหน้าที่หรือมี อุบาสกอุบาสิกาที่รู้รู้เรื่องรู้เรื่องวัฒนธรรมชาวพุทธกฐินยังไงไปยังไง การดูแลทำความสะอาดยังไงเพื่อที่จะต้อนรับคณะกฐิน ก็คือศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อนั่นแหละ แล้วก็ เอาละคนในพื้นที่ อุบาสกอุบาสิกาในแต่ละวัดที่ได้รับกฐิน ที่ได้รับการอนุมัติแล้วให้รับกฐินเนี่ย ก็ส่งตัวแทนมาตัวแทนของ ของวัดนั้นของหมู่บ้านนั้นแหละมา สองสามคนสี่คนห้าคนก็มามาก็ได้มาเหมือนนะได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมในการที่เราจะปฏิบัติต่อพระ เนี่ยมหาสังฆทานนี้เราจะทำยังไงให้มันเป็นระบบระเบียบสงบเสงี่ยมสง่างามเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาใครที่เห็นภาพนี้ก็เป็นภาพที่งดงาม ในการที่ รับกฐินเอากฐินไปถวายพระยังไงทำ เรียกว่าศาสนาพิธียังไงอย่างเงี้ยเกี่ยวเกี่ยวกับกฐิน เราไม่ได้ต้องการว่าต้อง มาให้ คนแถวนั้นต้องมาเข้าวัดพระธรรมกายอะไรก็ไม่ใช่นะไม่มาเข้าวัดธรรมวิเชียรก็ไม่ใช่นะ เราอยากให้แต่ละที่นั่นแหละ ได้เกิด บุคลากร ในทางพระพุทธศาสนาเป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้ใกล้พระรัตนตรัยได้ช่วยได้เหลือได้ทำในสิ่งในกิจของพระพุทธศาสนาในกิจของสงฆ์ในกิจของ บางครั้งมันก็พระก็ทำทุกอย่างไม่สะดวก ก็ได้ญาติโยมผู้เป็นอุปถากอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยกันดูแลบ้านวัดโรงเรียนแล้วเห็นไหมเด็กนักเรียนนี่ก็มีความสำคัญก็ต้อง ไป อบรมบ่มเพาะเขาให้เขาได้มีพื้นฐาน มีความรู้สึกเห็นพระแล้วใกล้ชิดไม่ใช่เดินพระเห็นพระแล้วเดินชนเลย อันนี้ก็จะเห็น ใน ในที่ต่างๆแล้วยิ่งข่าวพระแบบ ไม่ได้ เป็นข่าวที่สร้างสรรค์นะ บางทีเป็นข่าวที่ข้อมูลก็เราไม่ได้มีความครบถ้วนนะถ้าเราไม่พิจารณาวิเคราะห์ให้ดีนะเราก็จะตกเป็น เหยื่อของสื่อนั้น แล้วก็ทำให้เรา เรียกว่าได้รับผลวิบากกรรมต่างๆโดยไม่รู้ตัวเลยนะ อย่างเช่นเราไปแชร์เนี่ยนะข่าวมันไม่จริงแล้วไม่จริงก็ไม่รู้ เราไปแชร์แล้วแชร์ไปเพื่อที่จะเอ้ยเรารู้แล้วอะไรเงี้ย เราอาจจะ ไม่ได้คิดให้รอบคอบนะ อันนี้ก็อยากจะบอกว่าข้อคิดให้รอบคอบก่อน ไม่ว่าอะไรสื่ออะไรมา เรื่องจริงไม่จริงมันมีเยอะแยะมานะเราก็สังเกตว่าพระที่ผ่านมาก็มีบางเรื่องก็ไม่ได้เรื่องจริงหรอก แล้วก็พอไม่ใช่เรื่องจริงแล้วนะ ไม่มีสื่อไหนนะจะมาขอโทษหรือจะมาแสดงออกหน้าหนึ่งอ้อบอกว่าโอ้ขอโทษนะวันนั้นได้กล่าวว่าพระกล่าวหาพระไปนี่อย่างนี้อย่างนี้ไม่มีหรอก มีแต่พระนี่ต้องไปแก้ตัวเอง นี่ก็คือจุด สำคัญเหมือนกันที่อยากจะ พูดให้ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า ปัญหาของ ของพุทธศาสนานี้มันไม่ใช่ใครนะมันก็กันเองนี่แหละนะพุทธศาสนาเองเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีใครมาสามารถมาทำลายพระพุทธศาสนาได้เท่ากับคนในของเราเนี่ย พุทธบริษัทสี่นี่แหละจะเป็นผู้ทำลายเองทำกันเองนะดังนั้นเราก็ต้อง มีสติรู้นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือหมั่นตึกระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลาด้วยนะอ่านี่โอวาทหลวงพ่อท่านบอกอย่างนี้นะ พระรัตนตรัยนี่ไม่ใช่นึกพอนึกนะมันต้องนึกตลอดเวลาเลยนะเออลมหายใจเข้าออกเห็นไหมท่านบอกว่าพุทโธ พุทโธเห็นไหมหรือว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ยุบหนอ พองหนออะไรนะยุบหนอ นี่หนอเดินหนอนั่งหนอก้าวหนอซ้ายหนอขวาหนอเนี่ยเห็นไหม คือทุกอย่างต้องอยู่กับสติอยู่กับลมหายใจที่เป็นสติสัมปชัญญะที่มันมาคู่กัน แล้วก็สมาธิสติก็สมาธิก็มาคู่กัน มีสติก็มีสมาธิ ทั้งว่า สมาธินี่มันเป็นผลเป็นผลของสติสตินั่นแหละตัว ตัวต้น สติภิกขเวเนี่ยเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าตอน ต้องต้องเรียนรู้เรื่องสติ ต้องศึกษา ศึกษาเรื่องสติให้ดีเพราะสตินี่ถ้าเผลอไปนี่นิดเดียวนี่คือประมาทนะ ดังนั้นอยากจะบอกพวกเราทั้งหลายว่า สตินั้นสำคัญเหลือเกินนะใครอยากจะมีสตังค์เนี่ยก็ให้มีสติเถอะ เดี๋ยวก็มีสตังค์ <laughs> อยากมีสติอยากมี สมบัติตักไม่พร่องหรืออยากให้เทวดาดูปกป้องรักษา ก็บอกว่าให้มีสติไว้เพราะว่าเทวดาก็จะดูแล ผู้มีสติ <laughs> ถ้าเรามีสติเดี๋ยวมันก็มีสตังค์มีสิ่งดีๆมีบุคคลดีๆเข้ามาหาเรามีบรรยากาศดีๆมีอาหารดีๆมีสัปปายะมีปัจจัยสี่ดีๆ มาหาเราเออมันเป็นเรื่องที่ ต้องศึกษานะเรื่องนี้ เพราะเรามีสตินี่แหละงั้นลมหายใจของเรานี่สำคัญเหลือเกิน เราต้องช่วยกันเราต้องดูแลตัวเองเราต้อง พัฒนาตัวเองในการที่จะ ทำสติของเราให้ เจริญนะก็เรียกว่าเจริญสตินะถ้าเราชีวิตเราได้เจริญสติทุกวันเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยวันธรรมชัยเนี่ยเนี่ยพระ และคณะสงฆ์พระสามเณรพระสงฆ์ แล้วก็ญาติโยมศรัทธาต่างๆเนี่ยก็จะมากันปฏิบัติธรรมกันตอนสายเนี่ยนะปฏิบัติล้อไปกับวัดใหญ่เลยแหละวัดใหญ่ก็น่าจะมี บุญกันวันนี้นะอาจจะเป็นบุญใหญ่แล้วเราก็จะได้ดูการถ่ายทอดสดนะให้ ได้ตรงนี้นะนั่นก็คือ พระรัตนตรัยแล้วก็นำความรู้ที่เกิดจากการเข้าถึงพระรัตนตรัยเนี่ยไปกำจัดกิเลส ที่เอิบอาบซึมซาบปนเปื้อนอยู่ในใจของเราให้หมดสิ้นไป แล้วก็นี่คือหัวใจของการดำรงอยู่ของวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์หากทำเช่นนี้เกิดในภพชาตินี้ชีวิตก็จะมีคุณค่าสมกับที่ได้เกิดเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนา เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งกันทุกทุกคนนะวันนี้ อาจารย์รณชัยละนันชโย เจ้าวาดวัดธรรมวิเชียรอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มา โอกาสมาโดยพระครู soponpariyat ผู้มีเมตตาเหลือเกินได้ให้โอกาสในการที่ได้มาถ่ายทอดธรรมะรับอรุณเป็นรายการที่สดชื่นแจ่มใส เป็นองค์กรธรรมที่เป็นทีมสากลทำงานเป็นทีมนะ เราทำงานกันเป็นทีมอยู่ตรงไหนในมุมโลกก็สามารถที่จะมาให้ธรรมะตรงนี้ได้วันนี้ก็ หมดเวลาเวลาหมดก็ถือโอกาสนี้ในการถวาย บุญรักษาให้กับ ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็บุญทั้งหลายให้กับ พระมหาเถระมหาเถระอนุเถระพระสังฆาธิการและญาติโยมทุกคนที่ได้ติดตามรายการนี้ให้มีความสุขความเจริญเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันกันจงทุกท่านทุกประการ เทอญ